คดีเด่นปปชสัปดาห์นี้เป็นเรื่องไต่สวนนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงจังหวัดสมุทรปราการกฤษหรือกฤษดาผู้แสนสะอาด จากกรณีที่มีการกล่าวหาว่าทุจริตโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนสุขสวัสดิ์ตั้งแต่สะพานคลองแขก บิ๊กซีตำบลบางพึ่ง ไปจนถึงคลองท่าเกวียนตำบลบางจากจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งพฤติการนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดมาตราหนึ่งหกหนึ่งมาตราหนึ่งหกสองวงเล็บสี่และมาตราสองหกแปด โดยพฤติการของนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงก็คือ มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนแล้วไปทุจริตในการทำใบเสนอราคาค่าต้นไม้ และก็เบียดบังเงินนั้นเป็นของตนเอง ซึ่งปปช ได้มีมติชี้มูลความผิดครับ
ครับเรื่องนี้เป็นกรณีที่คณะกรรมการปปชมีมติสั่งไต่สวนนายกฤษดาหรือนายกฤษผู้แสนสะอาดนะครับ การดำรงตำแหน่งนายกเทศมนตรี เมืองรัฐหลวงจังหวัดสมุทรปราการใกล้ๆนี้เองนะครับ กรณีก็คือผู้ต้องหาเนี่ยไปทุจริตโครงการจ้างเหมาปรับปรุงภูมิทัศน์เกาะกลางถนนสุขสวัสดิ์ จากบริเวณสะพานคลองแขกข้างห้างบิ๊กซีนะครับตำบลบางพึ่งถึงบริเวณสะพานคลองท่าเกวียนตำบลบางจากโดยการปลอมใบเสนอราคาของร้านขายต้นไม้จัดทำราคากลางว่ามีการดำเนินการถูกต้องตามระเบียบก็คือมีการกระทำความผิดระเบียบนะครับแล้วก็เบียดบังเงินไปนะครับ
หลังจากที่คณะกรรมการปปชมีมติชี้มูลความผิดนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงแล้วได้ส่งเรื่องให้อัยการและอัยการยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บอกว่าจำเลยนั้นมีความผิดหลายกรรมหลายกระทง ให้ลงโทษสูงสุดตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดคือลงโทษจำคุกหนึ่งปี แต่เนื่องจากว่าคดีนี้จำเลยให้การรับสารภาพโทษจำคุกนั้นลดให้กึ่งหนึ่งคงเหลือโทษจำคุกหกเดือนโดยไม่รอลงอาญา
ปปชก็มีมติชี้มูลและส่งไปยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่งนะครับศาลก็มีคำพิพากษาว่าจำเลยมีการกระทำความผิดจริงตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดประกอบมาตราหนึ่งหกหนึ่งนะครับแต่เนื่องจากจำเลยให้การรับสารภาพก็ลงลดโทษลงกึ่งหนึ่งคงจำคุกเพียงหกเดือนแค่นั้นเองนะครับ
คดีนี้จำเลยยื่นอุทธรณ์นะครับและศาลอุทธรณ์คดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคหนึ่ง ได้มีคำพิพากษาเมื่อ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ โดยพิพากษาแก้ว่าให้เพิ่มโทษปรับจำเลย สองหมื่น บาท แต่โทษปรับนั้นให้ลดกึ่งหนึ่งคงเหลือโทษปรับ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนโทษจำคุกนั้นศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ครับจากศาลอาญาซึ่งเป็นศาลชั้นต้นนั้น ให้จำคุกโดยไม่รอลงอาญาแต่ศาลอุทธรณ์ให้โทษจำคุกนั้นรอลงอาญาสองปีและให้คุมประพฤติจำเลย สำหรับคดีนี้นะครับมติของคณะกรรมการปปช เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เห็นชอบกับความเห็นของอัยการสูงสุด นั่นก็คือไม่อุทธรณ์ ทำให้คดีนี้ถึงที่สุดแล้วครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสืบสวนความจริงประจำสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook สืบสวนความจริง และช่อง YouTube สืบสวนความจริงครับ วันนี้เวลาของรายการหมดแล้วขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ